ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ ไทยผุดห้างหรูสุดยิ่งใหญ่และทันสมัยกลางนครเซี่ยงไฮ้ค่ะ เชื่อว่าหลายท่านที่กำลังติดตามน่าจะทราบกันดีถึงการบุกหนักของประเทศจีนนะคะในการลงทุนต่างๆที่มีการแผ่ขยายไปทั่วโลกนะคะแล้วก็เริ่มลุกหนักแล้วในเขตอาเซียนค่ะจนหลายๆท่านต่างมองนะว่าประเทศไทยจะถูกธุรกิจจากจีนมายึดครองเหมือนประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่ค่ะแต่ต้องบอกนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยได้แตกต่างออกไปจากหลายๆประเทศที่จีนได้เข้าไปลงทุนค่ะเพราะประเทศไทยเองนะคะก็ได้มีการเข้าไปลงทุนในระดับธุรกิจของประเทศมากมายในจีนด้วยเช่นกันนะคะและเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อนค่ะว่าห้างสุดหรูหราที่ใหญ่โตที่สุดในนครเซี่ยงไฮ้นั้นเป็นของคนไทยนะคะคุณผู้ชมโดยห้างดังกล่าวเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกและได้รับความนิยมจากชาวจีนเป็นอย่างมากค่ะโดยห้างดังกล่าวมีชื่อว่า superbrandmall ค่ะซึ่ง superbrandmall นี่นะคะเป็นศูนย์การค้าที่ตั้งอยู่ในผู้ตรงใหม่ของเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะและเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่ทันสมัยมีทั้งแหล่งช้อปปิ้งร้านอาหารและก็มีความบันเทิงให้เลือกมากมายสำหรับผู้ที่มาเยือนค่ะห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะขึ้นชื่อจากแบรนด์ค้าปลีกที่หรูหราค่ะทำให้เป็นจุดหมายยอดนิยมนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาแฟชั่นระดับ high-end อิเล็กทรอนิกส์และก็สินค้าอื่นๆค่ะsuperbrandmall นี่นะคะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอาคาร Oriental Pearl Tower ค่ะอันโดดเด่นเลยนะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญหลายแห่งค่ะห้างสรรพสินค้ามีแบรนด์ทั้งในและต่างประเทศค่ะร้านบูติกของดีไซเนอร์นะคะห้างสรรพสินค้าและร้านค้าเฉพาะทางมากมายทำให้นักช้อปปิ้งได้รับผลิตภัณฑ์และประสบการณ์ที่หลากหลายค่ะนอกจากการช้อปปิ้งแล้วนะคะsuperbrandmall ยังมีตัวเลือกร้านอาหารที่หลากหลายด้วยเช่นกันค่ะตั้งแต่ร้านอาหารรสเลิศนะคะไปจนถึงร้านอาหารที่บรรยากาศสบายๆที่จัดเตรียมไว้ให้ตามรสนิยมค่ะและก็ความชื่นชอบที่หลายๆคนอาจจะชื่นชอบต่างกันนะคะห้างสรรพสินค้านี้นะคะยังจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมนิทรรศการและกิจกรรมความบันเทิงค่ะทำให้จุดหมายมีชีวิตชีวาใจกลางย่านธุรกิจสมัยใหม่ของเซี่ยงไฮ้ค่ะsuperbrandmall นะคะเปิดให้บริการเมื่อเดือนตุลาคมปี 2002 ค่ะโดยแบรนด์ดังระดับโลกกว่า 130 แบรนด์ให้การสนับสนุนและตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะคะศูนย์การค้าแห่งนี้เป็นเจ้าของและดำเนินการโดยบริษัทเซี่ยงไฮ้ค่ะซึ่งเป็นบริษัทในเครือเซียไต่กรุ๊ปนะคะและในเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP ที่มีพื้นที่ใช้สอยแล้วรวมประมาณ 250,000 ตารางเมตรจำนวน 13 ชั้นเลยค่ะซึ่งการสร้างสรรพสินค้าsuperbrandmall นะคะถูกมองว่าเป็นบทบาทและการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างจีนและไทยค่ะซึ่งทางด้านของกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ก็ได้มีการมาเยี่ยมชมห้างสรรพสินค้าsuperbrandmall เมื่อช่วงเดือนมีนาคม 2564 ที่ผ่านมาพร้อมกับชื่นชมเป็นอย่างมากด้วยนะคะห้างสรรพสินค้าsuperbrandmall และเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือเศรษฐกิจของไทยและจีนตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาค่ะโดยเป็นหนึ่งในตัวแทนธุรกิจไทยเนี่ยที่มีการลงทุนครอบคลุมทั่วจีนค่ะซึ่งได้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยอย่างมากค่ะรวมทั้งธุรกิจไทยก็ได้เป็นที่รับรู้ในภาคส่วนต่างๆของจีนได้อย่างดีนะคะและยังรวมไปถึงการดำเนินธุรกิจและการสร้างวัฒนธรรมองค์กรบนพื้นฐานคุณค่าหลักด้วยค่ะที่ช่วยเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขันและสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกสมัยใหม่นะคะได้อย่างทันท่วงทีเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนและก็สังคมโดยรวมค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าประเทศไทยและประเทศจีนนั้นตัดกันยากจริงๆค่ะต่างฝ่ายต่างหนุนกันในภาคเศรษฐกิจทำให้ประเทศหลายๆประเทศเนี่ยรู้ว่าจีนกับไทยเนี่ยตัดไม่ขาดอยู่แล้วค่ะ